อ่ะ ปูม้าผัดผงกะหรี่นะครับสองที่ อ่ะหอมใหญ่สุกแล้วก็เอากระเทียมลงผัดครับ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไป ตามด้วยปูม้าครับ อันนี้สองที่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกสูตรต่อหนึ่งที่นะครับผมไข่ไก่สองฟองผงกะหรี่ สามช้อนชา นมสดสี่ช้อนโต๊ะน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสหนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายสองช้อนชา น้ำมันพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้นหอมกับขึ้นช่ายครับ แต่งสีนิดนึงครับพริกชี้ฟ้าแดง เอาผัดให้ไข่สุกนะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับลงจานกันได้เลยครับ โอเคครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ปูม้าผัดผงกะหรี่สองจานอร่อยแน่นอนครับ